แปดโมงกว่าแล้วนะครับ เส้นทางจากเวียงภูคานะครับ จะไปด่านชายแดน ไทยที่เชียงของนะครับ จากเมืองเวียงภูคาหมอกยังเยอะ นะครับ หมอกเยอะมาก บรรยากาศยามเช้า วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอกเยอะจริงๆ หมอกเยอะจริงๆ
ถ่ายรูป
ที่นี่บ้านอะไรครับพี่
บ้านละมอน
บ้านละมอนนะครับ บ้านละมอน แขวงหลวงน้ำทา เมืองเวียงภูคา สปปลาวครับ พี่น้องคนลาวก็กำลังนั่งผิงไฟนะครับ หนาวมากวันนี้ วันนี้หนาวมาก ที่นี่ที่นี่เป็นคนเป็นคนลาวเผ่าอะไรครับ เป็น
กะมุ
ขมุเออเป็นคนขมุขมุนี่น่ารักเนาะ
กำมูยวน
คนขมุ ขขมุอะไรนะครับ
กำมูยวน
ขมุยวนอ๋อมีขมุยวนด้วยเนาะ
เจ้า
คนขมุยวนอ๋ออากาศหนาวในนี้ต้มอะไรครับขออนุญาตถาม
เอ่อน้ำน้ำดื่มครับ
อ๋อต้มน้ำชา
น้ำชา
ต้มน้ำชาโอ้หม้อใหญ่
ไสยาพื้นเมือง
ใส่ยาพื้นเมืองสมุนไพรเนาะอ๋อคนลาวนี่น่ารัก
อืม สมุนไพร
ต้มต้มยาสมุนไพรนะครับ พื้นเมืองน้ำยาพื้นเมืองตอนนี้ยังกินไม่ได้ใช่ไหม
แม่นแหละแม่นแหละ
ต้องรอก่อน
เออร้อนเลือดพดก่อน
รอให้มันเดือดก่อนเนาะอ่าขมุยวนนะครับคุณพี่ขมุยวนขมุยวนทั้งหมดเลยเหรอนี่
เจ้าเจ้า
ขมุยวนเหมือนกันพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อทองทอง ทอง
ทองทองเอออ้าวข้างในก็มีอีก ข้างในก็มี คนอีกเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับขมุยวนอันนี้ต้มอะไรครับ
ซินแบะครับ
ฮะ ต้มอะไรนะ
ซินแบะ
ชิ้นแบะ
อบสินแหละ
ครับครับ
ชิ้นแบะ
เออ
อบชิ้นแบะ
ครับ
อ๋ออบชิ้นแบะ ไว้กินปีใหม่เนาะ
เออ
ครับครับ
กินกับข้าวเนาะกินกับข้าวแซ่บๆน้องชื่ออะไรครับ
บุญ
ฮะ
บุญ
บุญเป็นเป็นขมุยวนเหมือนกันอ๋อน้องล่ะ
เออ ฮง
ฮงฮงพี่
เจอ
เจอเอ่อพี่พี่เจอตอนนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองโอ้น้อยกว่าผมนะหนุ่มกว่าผมผมห้าสิบห้าสิบหกแล้ว
อ๋อ
ผมมาจากไทย
อ๋อ
ผมมาจากไทยโอ้ดีใจได้รู้จักขมุยวนนะ โอ้ขมุยวน โอ้น่ารัก อันนี้ก็ กำลังต้มชิ้นแบะ ชิ้นแบะคนไทยเรียกอะไรตัวอะไรแบะนี่
ก็เรียกแบะ
แบะ <laughs> คนแบะ อ่าชิ้นแบะอันนี้เขาขายกันโลเท่าไหร่แบะนี่
โลสองร้อยห้าสิบ
เป็นเงินกีบเท่าไหร่
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพันกีบนะ อ่าสองร้อยห้าสิบ หรือห้าสิบพันกีบห้าหมื่นกีบ ใช่ไหม
ใช่ครับ
กิโลละ ห้าพันกีบ
กิโลกิโลละห้าหมื่น
เออกิโลละห้าหมื่นกีบ
กิโลละห้าหมื่นกีบนั่นแหละ
กิโลละห้าหมื่นกีบ กิโลละห้าหมื่นกีบอ่า
เจ้าเจ้ากิโลละห้าหมื่น
แบะ จินแบะ
มันก็จะปุ้ย
อันนี้งานขึ้นงานไหม้หมู่บ้านนี่
อ๋อมีงานขึ้น
ขึ้นงานไหม้หมู่บ้านนี่กินเบี้ยร์
อ๋อกินเบียร์กันมีงานขึ้นเฮือนใหม่กินเบียร์กัน
ไม่ สา
อ่ากินเบียร์กัน สบายดีสบายดีเด็กน้อย
โหลโหลสบายดีเนาะ
สบายดีเหรอ
สบายดี สบายดีเรียนหนังสือเก่งๆเด้อ เรียนหนังสือเก่งๆ
โดยโดย
อืมอืมอันนี้แม่เหรอ
เออ
แม่ครับเออมีแม่ กินข้าวเหนียว